กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Far Cry 6 นะครับผม
Hola, Johnny, it's Gilberto.
สวัสดีที่รัก
Hey.
เฮ้
I'm still in shock.
ฉันยังไม่หายช็อก เลยเอลทิ
Tigre and Jonrón in one day?
เก้และโฮโลนในวันเดียวกันนะ
I'm going to kill Castillo and McKay.
ฉันจะ ฆ่าทั้งคาตินโยและ แม็กครี
Ojo por ojo.
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
Exactly.
ใช่เลย
Now, I didn't call to check on your revenge meter.
ฉันโทรมาเช็คเพื่อวัดอารมณ์ความแค้นของแกน่ะ
It's pretty fucking high.
มันสูงปี๊ดเลย ตอนเนี้ย
I'm sure it is, honey.
ฉันรู้ที่รัก
I wanted you to know that I'm set up at Lamoral's new HQ at Cardoso Mill.
ฉันแค่อยากจะบอ กว่าฉันอยู่ที่ศูนย์บัญชาการของลาโมรัน ที่โรงสี แวะมาทักทายกันหน่อยถ้ามี
Come say hello when you can.
โอกาส
You got it, Gilberto.
ได้เลยกิลเบโต
And another thing, since we don't need a doorman anymore,
โอ้และอีก อย่าง ในเมื่อเราไม่ต้องมีคนเฝ้าประตูแล้ว
Alfredo is looking for some
อัมเฟนโดกำลังมองหาอะไรท้าทายคิดว่า
adventure.
ดิเบต้า
You think Libertad could use him?
Sure thing.
แน่นอน
Send him to Benito.
สวอนไปหาเขา
He could always use the help.
เขาต้องการความช่วยเหลือตลอดแหละ ข้างหน้าเหรอครับ เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างนะ ผมว่าผมน่าจะไป จัดการมันได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆทำภารกิจหลักที่หลัง ภารกิจหลักมันเป็น เหมือนภารกิจรองอะครับทำเอาไว้ทำที่หลังก็ได้ ส่วนเรื่องพวกนี้สำคัญกว่าครับ สำคัญกว่าภารกิจหลัก สถานีดาวเทียมโลกา เปกินยา
Oi, Clara.
คาร่า ฉันกำลังมาหาสถานีบนที่ราบสูง
I'm looking at a satellite station on top of a plateau in cacao farm country.
ในทุ่ง โกโก้
You are in the municipality of Fernando.
แกอยู่เทศบาลของเฟร์นันโด
The soldados use that station to eavesdrop on us and hunt our allies.
พวกทหารใช้สถานีนั้นไว้ แอบฟังเราและไล่ล่าพันธมิตรเรา
Free anyone they've captured there, Danny, and take the station for Libertad.
ปล่อยทุกคนไปที่ จับ และยึดสถานีเป็นของดิเบต้าสไนซุ่มยิงก็ได้นะครับนี่ easy easy ด้วย one shot แล้วที่เหลืออยู่ไหนอ่ะ โผล่มาสิครับ ไม่ว่าจะมากันเท่าไหร่ผมว่าก็คงไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายกับผมเท่าไหร่นะ ขอแค่โผล่มา บอกได้คำเดียวรู้เรื่อง
Sniper.
รู้เรื่องรู้เรื่องยัง รู้เรื่องกระเบื้องแตก สอย sniper แล้วหนึ่ง อ๋อข้างหน้ามีอ๋อ ทุ่นระเบิดครับเป็นกับดักระเบิด ขึงไว้ ลวดขึงระเบิดเนาะ ปลดได้ปะ อ่ะปลดได้ครับ แต่ที่ผ่านมาเราเดินชนมันตลอดเลย <laughs> ขยันเดินชนซะด้วยนะโอ้โห
Engineer spotted.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอตรงนี้ข้างหน้ามี ใจเย็นครับเดี๋ยวมันเห็นผม ผมอาจจะยิงแบบเงียบๆก็ได้ โดยใช้สไนค่อยๆสอยมัน ทีละตัวสองตัวก็ว่ากันไป นี่แหละครับ จุดวิวทิวทัศน์ที่ดีที่สุด one shot เอ้า ยิงโคตรแม่นเลยเมื่อกี้เนี่ย เอ้ย อย่างนี้แหละครับถึงจะไม่พลาด แม่ ยิงลมคมกิ๊บ
No back up now.
โอเค ปิดแล้วอีกหนึ่งสัญญาณ เหลืออีกหนึ่งสัญญาณ ซึ่งอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้ ประเดี๋ยว โผล่มาดิเพื่อน หัวแตกอ่ะถ้าโผล่มาก็หัวแตกอ่ะเอา อีกตัวหนึ่ง โอเคหมดยัง มันอยู่ฝั่งซ้าย เอ้า อะไรอ่ะมันยังไม่เห็นเราเลยครับ ใครบอกให้เรียกพวกมาฮะ
Heads up. I'm seeing helicopters heading your way, Danny.
ระวัง ฉันเห็นเฮลิคอปเตอร์กำลังบินไปทางแกแดนนี่ ขอบใจมาก ขออนุญาตสอยผมแอบในพุ่มไม้ได้ไหมเฮลิคอปเตอร์จะเห็นผมปะ เนี่ยแอบแป้งตรงนี้ พุ่มไม้เล็กๆไม่เห็นไม่เห็นนั่งลงก็ด้วยตอนนี้ไม่เห็นนะไม่เห็นนะไม่เห็น ไม่เห็นก็บ้าแล้ว เอาไปกิน ล่วงไปครับเฮลิคอปเตอร์ ไหน อยู่ไหนกัน หนึ่งวัด ข้างล่างตัวหนึ่ง เรียบร้อยล่วง ไหนที่ไหนอีกโอ้ยมีฮออีกลำเหรอ
There's air support incoming.
กอริยากำลังเสือทางอากาศกำลังมา ไม่ใช่กำลังมามันมาแล้ว เอาไปกินเอาไปกินโอเคได้อยู่ ไปกัน ยิงไม่ได้ครับสัญญาณเตือนภัยมันร้องแล้ว เราต้องสู้ครับสู้จนสุดใจ ไปช่วยไอ้นี่ก่อน เพื่อนมาช่วยแล้ว แล้วก็มาช่วยกันยิงมันหน่อย เองนี่ ไหนวะแต่ว่าจะมีฮอครับมีฮอมัน โอ้โหออกไปยิงยากฮอมอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ ใจเย็นนะ เอ้ยเพื่อนทำไมต้องยิงฉันด้วย ปล่อยฉันไปเถอะ อย่าทำฉันเลย สงสารฉันสงสารฉันเถอะสงสารฉันเถอะ อย่าทำฉันอย่าทำฉัน We got it ทางไหนสองซ้ายขวาโอ้ย สอยไอ้นี่ก่อนละกันยิงอยู่นั่นแหละ มันน่ารำคาญรู้ไหมแม่ถ้าซูพีโม่ผม มีเพิ่มมากกว่านี้เนาะผมบอกได้คำเดียวว่ามีแตก เอ้ยหนึ่งนัด ยิงทะลุหมวกทะลุทุกอย่างอะ ทะลุเกาะ โอเคครับตรงนี้พอหลบได้ เราต้องหาพรรคพวกมันที่เหลือ ตรงไหนวะไม่ค่อยเห็นคนเลยอะผมมองไม่เห็นอะ มันเนียนเนียนเกิน ไหน ไม่เห็น เอ้ยนี่ไง เออ เหลือตรงไหนอีก ต้องค่อยๆคอยหาครับ ไหนวะ มองหาก่อนมองหาก่อนอ๋อนั่นไง เนียนกิฟเนียนกิฟไปนะเพื่อนนะ โคตรจะเนียนอ่ะ อุ้ยไม่โดน ใจเย็นนะเพื่อนนะ ถ้านายโผล่มามีแตกอ่ะ มีแตกเหมือนตอนนี้เลย เออไม่ต้องห่วง เดี๋ยวขอแดนนี่ยิงคนก่อน ฮอไว้ที่หลังเพราะซูพีโม่ยังไม่พร้อมเป้าหมายล้มเหลว อะไร ล้มเหลวได้ยังไง เอ้ยอีกนัดหนึ่ง โอ้โห อีกนัดหนึ่งครับ ไม่โผล่มาวะ โคตรจะลีลาเลยอ่ะโผล่มาก็จบแล้วเอาช่วยนี่ก่อนแล้วกันเอาขึ้นมาเพื่อน เออ you okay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  you โอ ยิงไม่โดนเลยวะ ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยวะ เดี๋ยวไอ้ตรงนั้นครับ ผมจะต้องหาปืนกลอะไรสอยมันครับรับรองมันร่วงแน่นอน มันร่วงแน่นอน ต้องหาปืนกลครับ ไอ้นี่ไง แต่ แล้วฮอนไปไหนอ่ะ เฮ้ยเพื่อน งั้นขออนุญาตผมไปหาของก่อนแล้วกันนะระหว่างฮอไม่เห็นฮอมันเนาะ ต้องใช้กุญแจรีโหลด อ๋อรู้สึกจะมีศพเหลืองๆอยู่ตรงนั้นครับ ไปหาก่อน ในเมื่อพวกแกไม่อยากจะสู้กับฉัน ก็แล้วแต่
This unlock?
อันนี้ปลดล็อกอะไรแหมก็ปลดล็อกห้องเลยห้องเมื่อกี้เนี่ย เพิ่งจะเดินผ่านมาเมื่อกี้นี้แดนนี่เหลือเหรอ ใจเย็นนะเพื่อนนะ หาที่หลบซ่อนไปก่อน ระหว่างที่ฮอมยังไม่ขึ้นมาถ้าฮอมันขึ้นมาเมื่อไหร่ผมจะเอาปืนกลสอยมันเลย โอ้ปืนใหม่แต่2ดาว ไม่รู้สึกเหมือนมันจะแรงขึ้นนะ ที่ผมต้องการครับคือความแรงความรัวและความแรง รีโหลด มาสิเพื่อน เออขึ้นมาแล้วเอาไปกิน เรียบร้อยครับฮอตก ฮอตกไปที่เรียบร้อย อันนี้เอาปืนอันนี้สอยได้ไหม เรียบร้อยครับ โอเค ซูพีโมพร้อมแล้ว เหมือนจะต้องจัดการพวกมันอีกสักคนสองคนเหรอที่ตกมาจากฮอเมื่อกี้เนี่ยไหน อ๋อนี่ไง เอออุ้ยเจ็บเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะเพื่อนเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะไปไหน หนีอยู่นั่นแหละเฮ้ย จะหนีไปไหนยิงครับยิงครับยิงครับยิงทะลุเรามีเปิดโปรอยู่เปิดโปรครับเห็นตัวแดงๆเลย <laughs> เอ้ยเรียบร้อย เข้ายึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม สถานีดาวเทียมโลกา เปเกนยา เข้ายึดฐานทัพแล้ว ตอนนี้เป็นฐานทัพของลิเบตา ลิเบตาจึงเจริญ เอ้ยมีของ คีย์การ์ดกุญแจเข้าออฟฟิศ โอเค ไม่มีอะไรนะใครนะ ข้างในท่อมีอะไรปะ ฝั่งนี้มีอะไรเอ่ย โอ้มันจะเป็นทางออกครับ ไม่ใช่ออกทางออกทางเข้าอะไรอย่างงี้ครับเอาไว้รอบเข้ามาแล้วก็ ค่อยๆจัดการพวกมันทีละตัวสองตัว เฮ้ยพวกมันอยู่ข้างหน้า ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย อ๋อสีฟ้าคือคนของเราครับ ปลดกับระเบิดก่อน ปึ๊บ สวัสดีเพื่อน มาทำอะไรกันอยู่แถว นี้
Eyes up, Danny.
ใจเย็นนะเดนนี่ ค่อยๆเป็นค่อยไป ผมว่าผมสอยมันได้นะครับ เรียบร้อย
Fuck was that?
โผล่หัวออกมา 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 เหมือนจะหมดแล้วครับต้องหาทางขึ้นไปข้างบน ขึ้นอ๋อตรงนี้ เก็บของก่อน ของก็สำคัญ อะไรก็อยากได้ของก็สำคัญ ไป มา พัง ตัดสัญญาณ
I took out a jammer.
ฉันจัดการ jammer แล้ว
Muy bien.
ดี มาก
But if you move in now, my download speed is going to be really slow.
ความเร็วโลกเรา โหลดของฉัน drop ลงมากเลย
And I bet McKay's building will be swarming with soldados.
ฉันพนันเลยว่าอาคารใกล้
See, so I highly recommend taking out more jammers
ฉันก็ใช้ นำให้แกจับไปจัดการ
or gearing up for a fight.
อะไรสักอย่างหนึ่งครับ
Yelena,
เฮ้
I'm at McKay's building.
ย
The place is filled with Castillo loyalists.
ที่นี่มีสาวกของคาติโย เต็มไปหมด
How you handle those people is up to you.
จะจัดการ พวกมันยังไงก็เรื่องของ แก
You might be able to do this and not be noticed.
แก ลงมือได้โดยที่ไม่มีใครเห็นก็ได้
Hey,
เฮ้ย บางทีมีคนเห็นบ้างไปก็เป็นเรื่องดีนะ
sometimes it's good to be noticed.
Gilberto says part of the building is being renovated, so if you see construction,
กิเบโตบอกว่าส่วนหนึ่ง ของอาคารกำลังถูกปรับปรุง ฉะนั้น ถ้าเห็นการก่อสร้างน่าจะมีคนไม่ มากในบริเวณนั้นขอบใจสำหรับข้อมูล
Thanks for the tip.
แต่ อย่างที่แดนนี่บอกครับ บางครั้งก็ให้พวกมันเห็นซะบ้าง ก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะฉะนั้นก็สอยเลยครับไอหัวแดงเนี่ย มันน่ารำคาญสุดแล้วหัวแดงเพราะมันแรง
Bye.
ส่วนพวกที่เหลือก็แค่ไอ้ลูกกระจอกครับหัวขาวไม่มีลักไม้พวกหัวแดงก็จะโหดหน่อยเนาะ เพื่อคือจะโหดเราจะ ฆ่ามันได้ครับแต่ว่าจะฆ่ายากแล้วก็มันแรงด้วย เพื่อคือเปรียบเสมือนก็เปรียบเสมือนนายพลอะ มา เล็งเทียตัวโอ้ยไม่โดน คือผมยิงไม่ค่อยจะโดนเลยอะ มันซูมได้แค่นี้เหรอได้ไกลกว่านี้ มันไกลเกินอะ เล็งยาก จะไปไหนเพื่อน ทำไมเยอะจังเลย เยอะจังเลย เยอะจังเลย โอ้มาอีกครับ โคตรเยอะ บ้าเอ้ยเยอะเกิน ตรงนี้มีอีก โอ้โหมันจะเยอะเกินไปไหม ใจเย็นนะใจเย็นนะเพื่อนนะ ทีละตัวทีละนัด สวัสดีเพื่อน เอาไม่อยู่ งั้นไอตัวนี้รับผิดชอบแทน มา เดี๋ยวที่เหลือ เดี๋ยวฉันช่วยสอยเอง โอ๊ยไม่โดนได้ไงวะ โอ้เมื่อกี้ยิงพลาดเฉยอ่ะ กระสุนยิงไม่ค่อยมีอยู่ มันต้องอย่างนี้ดิโอ้แล้วยืนเรียงกันอย่างนี้โอ้โหแบบ หน้าสอยเอ้า กำลังจะบอกว่าหน้าสอยทีละตัวเลย แต่ว่า ดันยิงไม่โดน <laughs> โอ้ย เอ้ยล่วงไปอีกหนึ่ง กระสุนเหลือ4 นัด ผมว่าผมสอยของมันได้นะ4 นัด 1 นัด เจนครับ โอ้ยยิงโดนตัวเหรอไม่โดนหัวเหรอเมื่อกี้นี่ โอเคเรียบร้อยล่วง น่าจะหมดแล้วครับ พวกมันกำลังแตกตื่นกัน เฮ้ยมีคนบุกที่ของเรา เอาไงกันดี มันไม่สำคัญหรอกว่าจะเอาไง ยังไงพวกแกก็โดนฉันจัดการแน่นอน ไปครับ เฮ้ย เสียงสัญญาณเตือนเหรอ ไม่นะ เสียงสัญญาณเตือนจริงครับ โอ้โหอย่างนี้งานหยาบแล้ว งานหยาบจริง แต่ไม่เป็นไรครับ จะมีเท่าไหร่ก็มาให้หมด ตรงนี้เนาะคือส่วนที่ กำลังซ่อมลุง ซึ่งจะไม่มีพวกมัน ต่อส่วนพวกนี้นี่เอง แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ แฮ็กคอมพิวเตอร์ สองซ้ายขวาเฮ้ยตรงนี้มีคน เฮ้ยโอ้ยเกือบ ไม่ตายด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย หมดหรือยังเอ่ย หมดหรือยังนี่ เหมือนมันจะลงไปข้างล่างแล้วครับ ซ้าย ไม่มีอะไร นี่ครับคอมตรงนี้แฮ็ก ตีดี ตูด
Elena,
เยเลน่า
I'm connected to a computer.
ฉันเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้ว
Already downloading.
กำลังดาวน์โหลด มานี่เพื่อนนะ มา
I'm looking through some of the files.
กำลังดูไฟล์
Find anything?
เจออะไรไหม
Let's just say no one told McKay to clear his browser history.
เอาเป็นว่าไม่มีใครสอน เดี๋ยวเคลียร์ประวัติ
Hold on.
ประวัติอะไร เคลียร์ประวัติอะไรเพื่อน
Danny, I have the overseas schedule.
และนี่
Says McKay might be meeting people there today.
มันบอ กว่าอะไรแมคเครกำลัง พบใครบางคน
I'm crossing my fingers.
สาธุ แล้วห้องนี้เป็นห้องอะไรครับ
Don't get too far away from the paquete.
อย่าไปไกลเกินกว่าแพ็กเก จ
It's connecting through your phone.
มันกำลังเชื่อมต่อผ่านมือถือแก
Okay.
โอเค ใจเย็นนะ ขออนุญาตมาสำรวจห้องแถวนี้ก่อน มีของให้เก็บอยู่ เอาเก็บดิ เอ้าเหมือนยังไม่เก็บของให้หมดครับ ได้คีย์การ์ดมาแล้วแต่ยังเก็บของไม่หมดเนาะ โอเค ข้อความในขวดเป็นเครื่องราง ได้มาก็ยังดีครับ อยู่ไหนกันล่ะเพื่อน go เฮ้ย ของ ช่วงนี้หิวของ ดินระเบิดครับว้าก็ยังดีก็ยังดีก็ยังดี อย่างน้อยก็ได้ดินระเบิด ไม่แย่ครับ ตึบตึบตึบ ไหน ทางนี้ เฮ้ย โอเค มาทำไม ให้อ้ายบ้านนะ เฮ้ยสองตัว ได้อยู่นะ ปืนนี้ของเรามันก็แรงเหมือนกันอะ ใจเย็น มา แฮกต่อ ตึบ โอเค33 34 35โอ้โห ขึ้นโคตรช้า มาดีเพื่อน หมดแล้ว มา จะดักรอตรงนี้เนี่ยเฮ้ย มีคนมา โอ้ ตรงนี้มันโต๊ะกินเรียบเลยนะครับ ที่กินเรียบเลยอะ แบบถ้าเป็นที่ซุ่มในเกมก็เรียกว่าแบบดักจุดซุ่มที่ดีอะใครโผล่มาแต่ใครโผล่มาแต่ใครโผล่มาแต่ สวัสดีเพื่อน ฉันอยู่ในห้องนี้ โอ้ไปหาอะไรตรงนั้นน่ะ เฮ้ย จะว่าพวกบางทีพวกทหารมันก็รู้สึกโง่ๆเหมือนกันเนี่ย คือมันมีความฉลาดบ้างไหมเนี่ย หรือเพราะว่าเราเล่นโหมดระดับง่ายมันก็เลย ดูเดินดูโง่ๆหน่อยอะเนาะ มาแล้ว เรียบร้อย เอาไปกิน ไหนล่ะ ที่เหลือล่ะเพื่อน โผล่มา ก็ยังไม่มีใครโผล่มานะครับ77 78แล้ว79สวัสดีเพื่อน มาทำไม ไหนล่ะ เอ้ยตัวนี้มันสบายเกินอะ ผมไม่รู้จะอะไรยังไงนะครับตอนนี้มันโคตรสบาย <laughs> ง่ายจัดครับง่ายจัดง่ายจัดโอ้โห ถึงจะมีพวกมันโผล่มากันไม่หยุดแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ 79 99 100%
All right.
โอเคฉันทำเท่าที่ทำได้แล้ว
On it.
ได้เลย ปกป้องเซิร์ฟเวอร์ชั้นแรกไปชั้นแรกไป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 มันบอกพวกมัน งั้นเราก็ต้องลงที่ชั้นแรก ซึ่งผมมีทางลงที่ดีอยู่แล้วครับนี่ ห้องนี้ ขึ้น ตรงไหน ห้องนี้มีอะไรให้เก็บบ้างปะ อันนี้จะเป็นอ๋อบันไดขึ้นไป มา ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ห้องนี้ล่ะ สวัสดีเพื่อน ในนี้ไม่มีอะไร เฮ้ยมีคนกำลังมา เรียบร้อย ตรงนี้มีของให้เก็บ เฮ้ยนั่นไงคน สวัสดีเพื่อน จะเดินหนีฉันไปไหน รอฉันด้วยสิ รอด้วย แฮกอีกทีหนึ่งครับ
Coño, this computer gives me way more access to files.
โอ้ คอมนี้มันให้ข้อมูลเข้าถึงไฟล์เพิ่มขึ้น
The building.
และอาคาร นั่นล่ะ
What good would that do me?
แล้วมันยังไงดีอ่ะ
I skip computer class.
โดดเรียนวิชาคอมตลอดเลยอ่ะ
Shit.
จริงดิ
Checking.
กำลังเช็ค เร็วๆเพื่อนรีบดาวน์โหลด รีบแฮก รีบทำอะไรสักอย่าง เพราะรู้สึกว่าตรงนี้เริ่มน่าเบื่อแล้วน่าเบื่อจริงดูดีครับ มันไม่มีอะไรเลยเนาะ น่าเบื่อเกิน มันน่าเบื่อเกินนะเพื่อนนะ น่าจริงก็โผล่กันมามากกว่านี้ดิ เอาแบบว่าให้ยากๆกว่านี้แบบต้องรีบวิ่งไปวิ่งมาเพื่อยิงอะไรเงี้ย มีไหม ผมว่า ไหน แต่ได้ยินเสียงอยู่นะครับ สวัสดีเพื่อน ใครอนุญาตให้แฮกใครอนุญาตให้แฮก สวัสดีเพื่อนสวัสดี โอ้ตรงนี้กลายเริ่มจะกลายเป็นห้องร้อยศพแล้วครับตรงนี้ดิใครวิ่งผ่านมาแตกวิ่งผ่านมาแตก ห้องร้อยศพห้องร้อยศพ เอ้ยถ้าพวกเองมาพวกเองแตกนะบอกไว้ให้ ห้องนี้มันคือห้องร้อยศพนะนี่ ไม่ธรรมดานะห้องเนี้ย มา <laughs> ใครวิ่งมาก็แตกอ่ะเอาดิเอาดิ โผล่มายังเพื่อน 61% แล้วนะ62แล้ว ไหนล่ะครับ ที่เหลือไม่มีใครวิ่งมาเลยเหรอ เอาไปไหนเพื่อนทางนี้ทางนี้ทางนี้ ตรงนี้มันห้องร้อยศพ ล่วงโอ้โหล่วงกันศพเป็นว่าเล่นนะครับอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย ล่วงทีละตัวสองตัว เหมือนเดินเข้ามาตายเดินเข้ามาตายอ่ะ ดูดิ สวัสดีเพื่อน สวัสดีครับ เข้ามากันสิครับ What did we cover จะเสร็จแล้วครับ92 93 94อีกไม่กี่วิ เอ้ยมือสไน เริ่มมีตัวเป้งๆมาแล้วสองตัวเลย ล่วง
Okay,
ล่วงล่วงล่วงไปดิ
conference room.
โอเคเราอินได้แล้วไปที่ห้องประชุมเดี๋ยว นี้
Can you lock out the soldados while I'm in there?
แกช่วย ล็อกทหารไว้ข้างนอกขณะที่ฉันอยู่บนนั้นได้ไหมได้เลยเดนนี่ หาทางไปห้องประชุมครับ โอ้โหข้างนอกสนามไหนอยู่ข้างบนนั่นเหรอ เอ้ย ใครมันยิงวะ หาทางขึ้นไปชั้นบน ตรงนี้แหละครับ ไป ไอ้ตรงนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งหลัง โผล่มาดิเพื่อน ไม่โผล่มาอย่างนี้ไปเลยนะไม่รอนะ เวลาเรารีโดดเราจะวิ่งไวมาก ทำอะไรอะ แฮกอีเหรอ เร็วเข้าเร็วเข้า
Hello?
สวัสดี
How's it going there, backpack?
ทางโน้นเป็นไงบ้างแบ็คแพ็ค
How do you think, you Yankee asshole?
แกคิดว่าไงล่ะ
Well, Canadian asshole, actually. We're like Americans, except we say sorry as we slide the knife in.
เราก็เหมือน กันคนอเมริกัน นั่นแหละแต่กล่าวโทษเวลาคนเอามีดแทง นี่เหรอแม็กเคร
What you doing?
แกทำ อะไรอยู่
You killed my friends.
แกฆ่าเพื่อน ฉัน
I'm here to pay you back.
ฉันจะมาเอาคืน
Gotcha. Now,
เข้าใจละ
when they died, did their brains leak through their ears and the nose?
สมองมันไหลออกมาตามรูหูรูจมูกหรือเปล่า
No, no, you know what? No spoilers.
เอางี้ดีกว่า
I'll check the footage once I put my little idiot to bed.
ไว้ฉันดูคลิป เอง
Hey, primo job on Benitez, by the way. You did me a solid there.
ทำได้ดี นะเรื่องบริเตส
I was having this meeting with Castillo, and I saw the video of you animals hanging her.
แต่ ได้ใจฉันไปเต็มๆฉันกำลังประชุมกับคาตินโย
I mean, it's right here.
และเห็นได้ว่าวิดีโอ
It's on my phone.
นี้มันอยู่ในมือ
<laughs> He was
นี่ยังอยู่ในมือถือฉันเลย
really ticked off.
Good. You're next.
ดีแกจะเป็นรายต่อไป
Well, let's look at the facts.
ถ้างั้นมาดูสถิติกันหน่อย
Your country's 7 years behind the rest of us.
ประเทศของแกเจริญช้า กว่าเราไป 7 ปี
If you just let Castillo and me do our thing, you people would go from third world to first.
ถ้าแกไม่มาวุ่นวายกับธุรกิจของฉันป่านนี้พวกแกคงเปลี่ยนโลกที่ 3ไปแล้ว
Like that.
You people? Oh,
พวกแก
I can feel their love.
ฉันซึม น้ำตาไหลพระเจ้าแกไม่เข้าใจเหรอ
Jesus, Murphy, don't you get it? You're not my first gorilla.
แกไม่ใช่กอริยากลุ่มแรก
Yara's not my first shithole.
ยาล่า ไม่ใช่สวน
This isn't personal, it's just your turn.
สวรรค์
So you just
นี่ไม่ได้แค้นเคืองหรอก นะแต่ก็ขอ
hang tight because I've got some real fun hombres heading your way.
ให้เตรียมตัวให้ ดีเพราะฉันมี เพื่อนแสนสนุกที่อีกเยอะที่กำลังไปหา
Sounds fun.
ฟังดูน่าสนุก
What is that?
อะไรน่ะ
What I need to destroy everything with your name on
สิ่งที่ฉันจะ ใช้สลับทำลายทุกอย่างที่แม่ที่มีชื่อแก
Security breach.
เราถูกเจาะ ระบบเหรอ
See you soon, McKay.
ไว้เจอกันแมคครี
You fucking jerk off!
แกไอเวนตะไล
Ugly building for an ugly business.
เฮ้ยโอ้โหมาแล้วครับมันมาแล้ว ภารกิจเสร็จสิ้น ออกทางนี้ครับ เฮ้ยโอ้ อุ้ยแล้วข้างหน้า
Danny, I've got the intel.
แดนนี่ฉันได้ข้อมูล มาแล้ว
Now get out of there.
ทีนี้ออกมาได้แล้วกำลังไป บ้าเอ้ย โอ้ยมันเยอะด้วยนะ เกิดอะไรขึ้นกับฮวน
Juan?
ฮวน ฉันรู้วิธีล้างเซิร์ฟเวอร์
Danny, Juan.
ใครน่ะ
Danny!
โอ้ยใจเย็นครับ สู้หรือหนี
You called me.
ผมเลือกได้ทั้งสองอย่างเนาะ จะสู้ก็ได้จะหนีก็ได้
Yep. Why?
ใจเย็น
Oh, look,
Juan!
หวัดดีเพื่อน
backpack, I have another call.
Shit.
Go out like a hero, will ya?
มา หาทางหนีกันดีกว่าครับ หนีทางไหนวะเนี่ยลืมทางกันอะ โอเค ภารกิจต่อไปของเราคือจะไปพบกับฮวนที่นี่ ได้ดับ แล้วก็เราอยู่ตรงนี้ โอเค โอเคครับถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ